สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการสร้างตัวแบบหล่อคอนกรีตนะครับ โดยก่อนอื่นนะครับให้ทุกท่านดาวน์โหลด ไฟล์ Family ใต้คลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด ประมาณ 10 ตัวนะครับ มี 10 ตัว ตัวนี้จะเป็นตัวทดลองใช้นะครับ โดยท่านสามารถดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรีนะครับ หากต้องการตัวเต็มเนี่ยท่านสามารถสั่งซื้อจากทาง เพจ Facebook แล้วก็ทางหน้าเว็บไซต์ของผมได้เลยนะครับ สำหรับตัวเต็มจะเป็นชุดตัวนี้นะครับ โอเค หลังจากที่เราได้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เปิด โปรเจกต์งานของเราขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์งานที่ผมได้เตรียมไว้ จากนั้นนะครับให้เราทำการโหลด Family ทั้งหมดเข้ามานะครับ มาที่ Insert โหลด Family เลือก ตัวแรกนะครับแล้วกด Shift ค้างไว้ก็เลือกตัวสุดท้าย เลือกทั้งหมดเข้ามาเลยนะครับ ได้แล้วกด Open พอดาวน์โหลดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ผมจะเริ่มสร้างจากตัวง่ายๆก่อนก็คือเป็นแบบหล่อเสานะครับ ให้เรามาที่หน้า floor plan นะครับ ผมมาที่ plan level 1 แบบหล่อเสานะครับ ให้เราคลิกที่คำสั่ง architecture เลือก component แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ รหัส 3150-02 นะครับ ก็เลือกเข้ามา วิธีการสร้างนะครับก็คือคลิกวางลงไปก่อน ตอนนี้ก็กด Space Bar เพื่อทำการหมุน นี่นะครับ เหมือนกับการประกบเลย พอเราได้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการ move เสาไปชิดยังเหลี่ยมเสานะครับ move มาชิด ฝั่งนี้ก็คลิกแล้ว move มาชิด โอเค เรียบร้อย ลองดูรูป3มิติครับผม นี่นะครับ เราได้แบบหล่อเสาขึ้นมาแล้ว คราวนี้แบบหล่อเสาต้องมีตัวล็อกนะครับ เป็น U lock U lock เราก็มาที่หน้า floor plan แล้วก็เลือกใช้คำสั่งตัว component แล้วก็เลือกตัว U clip U clip จะมี U clip แนวตั้งกับแนวนอนนะครับ ให้เราเลือกมาสักหนึ่งตัวก่อน ตัวนี้แนวตั้งนะครับ เห็นไหมครับ แนวตั้งเสร็จแล้วเราก็ชี้ลงไปยังตำแหน่งกึ่งกลางรู กด Space Bar เพื่อทำการหมุน ให้มันเข้ารูป โอเค ได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วพอได้ตัวนึงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการตัด section ดู ใช้คำสั่งตัว section แล้วก็ตัดผ่า หดมันลงมานะครับ เห็นเฉพาะตัวเสาก็พอ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ section หรือไม่ก็เปิดหน้า section ขึ้นมานะครับ section 1 ขยายกรอบออกไป U clip อยู่ตรงนี้ เราก็ move U clip ไปไว้ยังกึ่งกลางของรู โอเค ที่เหลือก็ copy ไปครับผม copy เลือกติ๊ก multiple นะครับ เป็นการ copy แบบต่อเนื่อง โอเค Copy เสร็จแล้วดูรูป3มิติครับผม นี่นะครับ ได้ตัวคลิปล็อกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เราทำการคลิกคุมนะครับ คลิกคุมตัวคลิปล็อกทั้งหมด แล้วก็มาที่รูป floor plan นะครับ floor plan level 1 ใช้คำสั่งตัว mirror ครับผม mirror draw axis คลิกบริเวณกึ่งกลางเสา ตัดเฉียง 45 องศา คลิกวางลงไป มันจะเป็นการ mirror กลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พอเราได้ชุดเสาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการคลิกคุมเสาทั้งหมดนะครับ คลิกคุมตัวเสา แล้วก็กด save ไปเลยครับ save group ไว้ save group column formwork ได้แล้วกดโอเค เวลาเรา save group นะครับ มันจะเหมือนกับบล็อก AutoCAD เลย จากนั้นเราก็ไปที่หน้า floor level 1 แล้วก็ทำการ Copy ไปไว้ยังเสาต้นอื่นๆนะครับ Copy ไป โอเค ดูรูป3มิตินะครับ ตอนนี้แบบเสาเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราจะทำการค้ำยันตัวเสานะครับ ค้ำยันตัวเสาเราก็มาที่ floor level 1 เช่นเดิม ให้เราเลือกมาที่ architecture เลือก component มันจะมีตัวนี้นะครับ push pull box นะครับ เราก็เลือกเข้ามา กด space bar เพื่อทำการหมุน วางลงไปก่อนนะครับ วางลงไปประมาณนี้ ดูรูป3มิตินะครับ ดูรูป3มิติ มันเข้าไปในเสาเลยนะครับ แล้วก็คลิก move มันออกมา สังเกตแนวแกนนะครับ ให้มันเส้นมันเป็นเส้นปะโอเค พอได้เสร็จแล้ว เราจะทำให้มันชิดกับตัวเสานะครับ ก็ใช้คำสั่งตัว modify เลือก align นะครับ เลือก align คลิกหน้า surface ของแบบเสาก่อนนะครับ ผิวหน้าของแบบเสา จากนั้นก็มาคลิกตัวค้ำยันนะครับ หน้า surface แป้นมัน โอเค หากเราต้องการปรับความสูงนะครับ เราคลิกที่ตัวค้ำยันนะครับ แล้วก็สามารถปรับตรงค่า width ค่า height ได้นะครับ width ก็คือความกว้างด้านนี้ สมมติผมปรับเป็น 1.5 อันนี้ก็จะหดเข้ามา ก็ทำการ align เข้าไปใหม่ นี่นะครับ ความสูงปรับตรงค่าหายนะครับ เอาสูงค้ำยันสัก2 เมตร นี่นะครับก็ได้ออกมาละ2 เมตร 20โอเค ประมาณนี้นะครับ ด้านอื่นๆก็ทำการ mirror ไปหรือว่าจะ copy ไปก็ได้นะครับ ก็มาที่หน้า floor level 1 ก็ใช้คำสั่ง mirror draw axis ก็วาดตัดอีกแกนหนึ่ง45 องศา ดูรูป 3 มิติ โอเค ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตัวอย่างคร่าวๆ แบบเสาเสร็จแล้วคราวนี้แบบคานทำยังไงนะครับ แบบคานก่อนที่เราจะหล่อคานเราต้องแกะแบบเสาก่อนใช่ไหมครับ ผมขอถอดแบบเสาไป 2 ต้น แล้วก็มาที่หน้า floor level 1 นะครับ จากนั้นก็ตัวเสาต้นไหนเอ่ย2ต้นนี้นะครับ ผมจะสร้างตัวท้องคานก่อน แบบท้องคานใช้คำสั่งตัว architecture เลือก component ให้เราเลือกแบบนะครับ เลือกแบบเข้ามา เห็นไหมครับ แบบตัวอย่างของผมจะเป็นตัว Steel Panel 1,200 คูณ 400 มิลลิเมตรนะครับ ก็มีแนวนอนแผ่นพื้น แนวตั้งนะครับ ท้องคานเราใช้เป็นแผ่นพื้น เราคลิกไป และกด Space Bar ผมวางตำแหน่งกึ่งกลางคานเลยนะครับ พอได้เสร็จแล้วก็ move มาชิดตัวเสา move มาชิดตัวเสา จากนั้นก็ copy ไปครับผม copy ให้มันต่อกัน คราวนี้มันมีตัวเศษ ตัวเศษทำยังไงนะครับ ตัวเศษเลือกใช้เป็นตัวนี่ครับ instance เลือกเป็นแผ่นพื้นนะครับ panel ระยะเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้คำสั่งตัว dimension วัด จากขอบตัวนี้ มาถึงริมเสา 20 เซนนะครับ เราก็คลิกแล้วก็ป้อนค่าตรงช่องเล้งนะครับ จุด2โอเค ก็ move มาใส่ ในหน้างานก่อสร้างจริงๆเนี่ย เราอาจจะใช้เป็นพวกแผ่นไม้อัดนะครับ เข้ามาเสริม แต่ผมขอใช้เป็นแบบเหล็กตอนนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งตัว section ตัดผ่า ดูเฉพาะช่วงเสาที่เราต้องการทำงานนะครับ ก็มาที่ section 2 จากนั้นก็ move นะครับ คลิกแผ่นพื้นทั้งหมด move ขึ้นไป ชนกับท้องคาน โอเค ดูรูป3มิตินะครับ โอเค ตอนนี้เราได้แผ่นพื้นแล้วนะครับ คราวนี้แบบข้างเราจะทำยังไงนะครับ แบบข้างเราก็มาที่ floor level 1 เช่นเดิม floor level 2 ก็ได้นะครับ floor level 2 เสร็จแล้วเราก็เลือกคำสั่งตัว architecture component จากนั้นก็เลือกตัวเป็นแนวนอนนะครับ กด Space Bar เพื่อทำการหมุน คลิกนะครับ กด move มันต้องเริ่มตั้งแต่หัวเสาใช่ไหมครับ แล้วก็คลิก move มาใส่ หัวเสา copy ไป โอเค ตัวนี้เลยไปนะครับ ดูรูป3มิติ ได้ประมาณนี้นะครับ เราจะใช้คำสั่ง move ลงก็ได้ หรือว่าจะใช้คำสั่ง align ก็ได้นะครับ ตรงนี้มองจากด้านหน้า front view ผมก็คลิกเลือกตัวแผ่นทั้งหมดนะครับ คลิกคุม move มันลงมา วางเทิร์นบนแผ่นพื้น อีกฝั่งหนึ่งก็ mirror ไปนะครับ ใช้คำสั่ง mirror แล้วก็วาดแกน mirror นี่นะครับสองฝั่ง ดูรูป3มิติ อันนี้เข้าไม่ได้แล้วก็ลบทิ้งไปก่อน แล้วก็ไปจัดใหม่นะครับ ตอนนี้ delete ทิ้งไป ตอนนี้ก็ไปจัดใหม่ ก็มาที่หน้า for level 2 ก็คลิกเลือกตัวไม้แบบด้านข้างนะครับ แบบเหล็กด้านข้าง ใช้คำสั่ง move ไป โอเค มีเศษอยู่นะครับ เศษเนี่ยเราอาจจะใช้ตัว instance เช่นเดิมนะครับ ก็เลือก component เลือกเป็นตัว instance นะครับ เป็นแนวนอน กด space bar หมุน ตรงนี้มันช่วง 200 นะครับ 20 เซนจะเป็นจุด2จากนั้นก็ move ไปใส่นะครับ move ไปใส่ ประมาณนี้ ดูรูป3มิติครั้งหนึ่งนี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ move ลงมา ใช้คำสั่ง align ก็ได้นะครับ ถ้าเราคุ้นชินเนี่ย modify แล้วก็เลือก align คลิกผิว surface ของแผ่นพื้น แล้วก็ผิว surface ของตัวแบบข้างนะครับ ประมาณนี้ โอเค ต่อมานะครับตัว U-clip ก็ทำเช่นเดิม แล้วก็มาที่หน้า floor level 2 แล้วก็เลือกคำสั่ง U-clip เข้ามานะครับ architecture เลือก component แล้วก็เลือก U-clip เป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็ตรงไหนคือรอยต่อนะครับ รอยต่อตำแหน่งนี้ เราคลิกวางลงไป ก็ทำการลากตัว section มานะครับ ลากออกมา ฝั่งนี้แล้วกด flip กลับด้าน โอเค แต่ผมคลิกที่ section นะครับ แล้วก็ move ไปไว้ยังตำแหน่งรู ตำแหน่งรูอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้ ดูจากรูปด้านหน้าได้ไหมนะครับ ด้านไหนง่ายกว่ากัน ด้านหน้าง่ายกว่านะครับ ก็ move ลงมา Copy มานะครับ พอเราได้ตัวหนึ่งเสร็จแล้วตัวต่อไปก็ดูที่หน้า section 2 Copy ไปนะครับ Copy ไปวางตามรอยต่อของแผ่น โอเค ได้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ดูรูปสามมิติ คราวนี้พอเราได้ฝั่งด้านนี้เสร็จแล้วฝั่งด้านนี้เราก็ทำการ mirror ไปนะครับ เราก็คลิกเลือกโมเดลทั้งหมดนะครับ ก็หมุนทิศทางให้มันดีๆ คลิกคุมไว้นะครับ คุม แล้วก็มาที่หน้า floor plan level 2 จากนั้นก็ใช้คำสั่ง mirror นะครับ draw axis คลิกกึ่งกลางเสา ตัด 45 องศา ได้ออกมาแล้วนะครับ ดูรูป3มิติ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ได้แล้ว แผ่นพื้นก็ทำเช่นเดียวกัน เราก็คลิกเลือก แล้วก็ตัดมาที่ floor level 2 ตัด 45 องศา ตรงกึ่งกลางเสา ดูรูป3มิตินะครับ โอเค ตัวมุมมันต้องมีเหล็กฉากนะครับ เหล็กฉากเข้ามา แล้วก็มาที่ floor level 2 นะครับ Architecture Component ตัวฉากนะครับ ฉากก็มีเช่นเดียวกันนะครับ มีแนวนอนกับแนวตั้ง ผมก็เลือกเป็นแนวตั้ง กด Space Bar เพื่อทำการหมุนวางลงไป แล้วก็ move ไปใส่ยังตำแหน่งมุม ประมาณนี้ดูรูปสามมิติครับผม ก็กดมันลงมาให้มันเสมอกับตัวแบบข้าง ใช้คำสั่งตัว modify เลือก align คลิกใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องตัวแบบข้าง แล้วก็คลิกใต้ท้องตัวมุม โอเค ได้ออกมาแล้วนะครับ พอเราได้แบบทั้งหมดเสร็จแล้ว คราวนี้ตัวค้ำยันนะครับ ตัวป๊อปค้ำยัน เราก็มาที่ floor level 1 ป๊อปค้ำยันจะอยู่ในหมวด architecture เลือก component เช่นเดียวกัน ค้ำยัน นี่นะครับ เสาค้ำยัน 3130-01 ตัวแรกวางชิดเลยนะครับ วางชิดเลย ก็มูฟมาใส่ ชิดชนเสา จากนั้นก็อีกตัวนะครับค้ำยันก็มีตัว UH นะครับ ก็เลือก component แล้วก็เลือกตัว UH เข้ามา นี่นะครับ UH วางลงไป ดูหน้า section UH อยู่นี่นะครับ ก็ move UH ขึ้นไป เผื่อไว้ประมาณ 10 เซนนะครับ ก็ใช้คำสั่ง dimension จากท้องถึงตัว UH แล้วคลิกที่ตัว UH ตัวนี้ก็จุดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมีเหล็กกล่องมาวิ่งเพื่อเป็นรางรับนะครับ คราวนี้ ตัวป๊อปเราจะให้มันเสมอกับตัว UH พอดีทำได้ยังไงนะครับ เราก็คลิกใช้คำสั่งตัว dimension นะครับ dimension จากพื้น floor level 1 ไปจนถึงตัวท้องของ UH เท่าไหร่ 2.845 นะครับ เราคลิกตัว pop แล้วก็ปรับเป็น floor level 1 2.845 ปรับตรงช่อง top offset นะครับ เห็นไหมครับ มันจะอยู่เทิร์นกันพอดีเลย เสร็จแล้วก็กด delete ทิ้งไป ต่อมาตัวเหล็กที่เป็นคานรับแผ่นพื้นนะครับ แล้วก็มาที่หน้า floor plan ตัวเหล็กผมก็ใช้คำสั่งตัว structure แล้วก็เลือก beam นะครับ แล้วก็คลิกเลือกตัวเหล็กเข้ามา เป็นเหล็กกล่องขนาด100 คูณ 50นะครับ ก็กดวางลงไป ยาว 60 เซนก็ move ไปไว้ยังกึ่งกลาง แล้วก็ปรับความละเอียดนะครับ ความละเอียดของเหล็กเป็นแบบ medium จากนั้นก็มาดูหน้า section ตัวเหล็กอยู่ไหนเอ่ย ปรับความละเอียดนะครับ medium ขึ้นมา ก็ move เหล็กขึ้นไป เชิญกับตัวติ๊ก visible joint ด้วยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย ต่อมาก็ทำการ offset ไปนะครับ copy ไป หรือจะใช้คำสั่งตัว array ก็ได้นะครับ array ก็ได้ array แล้วก็ copy ตัวสุดท้าย เลือกเป็นแบบ last นะครับ แล้วก็ไปชนตัวเสาอีกฝั่งหนึ่ง กี่ต้น เอาสัก 6 ต้น วัดระยะดู ประมาณ 50 เซนไม่เกินไป แล้วคลิกแล้วเพิ่มเป็นเอาสัก 7 ต้น 8 ต้น โอเคนะครับ 8 ต้น เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็คลิกขวาเลือก select all visible in view แล้วก็กด ungroup มัน ดูรูป3มิติ เรียบร้อยนะครับ เป็นค้ำยัน ต่อมาจะมีเหล็กรัดตัวปากแบบอีกนะครับ รัดปากแบบเนี่ยก็มา for level 2 แล้วก็เลือกใช้คำสั่งตัว architecture component รัดปากแบบ นี่นะครับ U-lock กดวางลงไปก่อนกึ่งกลาง ดูรูป3มิติ นี่นะครับ เป็นเหล็กรัดปากแบบ เราก็ใช้คำสั่งตัว modify เลือก align นะครับ เลือกผิวหน้า surface แล้วก็เลือกผิวด้านล่าง นี่ ที่เหลือก็ copy ไป เอาเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูที่ section 2 ผมก็ copy ให้เท่ากับ ตัวค้ำยันเลยนะครับ copy ไปโอเค เรียบร้อยครับสำหรับแนวทางการสร้างตัว แบบหล่อคอนกรีตนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวแบบไม้สาธิตแบบไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบไม้ก็ มาที่ floor level 2 แบบไม้ที่ผมใช้สร้างก็ structure เลือก beam นะครับ เลือก beam แล้วก็เลือกตัวไม้แบบ เป็นขนาด 1 นิ้วคูณ8 นิ้ว ตัดนี่ ปรับค่าความละเอียดเป็นแบบ medium แล้วก็ตัด section ผ่านดูนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ section move มาใส่นะครับ move มาใส่ กดล็อก constraint copy ขึ้นไป ได้หน้านี้เสร็จแล้วก็ต่อไปตัวนอนหน้า 10เต็มสั่งตัว beam แล้วก็เลือกนะครับ เป็นหน้า 10 ตัดผ่า ดูหน้า section แล้วก็หมุนหน้าตัดมันนะครับ วิธีการหมุนหน้าตัดเนี่ย เราปรับค่าตัว cross section rotation นะครับ ก็ 90 องศา แล้วก็ move ลงมาใส่ กึ่งกลาง กดล็อก constraint โอเค อีกฝั่งหนึงก็คลิกนะครับ แล้วก็กด mirror draw axis วาดแกนตัด ได้มาแล้วนะครับแบบไม้ ดูรูป3มิติ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง modify เลือก trim extend multiple นะครับ ตัวนี้ แล้วก็คลิก1 2 3ปึ๊บ ตัวนี้ยาวไปเลยนะครับยาวไปเลยก็ใช้คำสั่งตัว Trim Extend Multiple คลิก Surface นะครับคลิก1คลิก2ไม่ไปก็ลากไปนะครับ เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเราจะทำตัวงานไม้แบบเนี่ยเราควรจะทำอีกไฟล์นึงนะครับเป็นแล้วก็ลิงก์ไฟล์งานโครงสร้างเข้ามาเพื่อจะทำงานไม้แบบเพราะว่า โมเดลงานโครงสร้างเนี่ยมันจะได้ไม่เสียหายนะครับเป็นการล็อกโมเดลไว้เลย โมเดลไม้แบบก็ต่างหากนะครับตั้งชื่อต่อท้ายเป็น FW ก็ได้นะครับ Formwork ก็ได้ นี่นะครับได้ออกมาแล้ว โอเค ตอนนี้ก็มาชนใช้คำสั่ง Trim Extend Multiple โอเคนะครับได้มาแล้ว จากนั้นตัวค้ำยันถ้าจะเอาค้ำยันไม้นะครับก็ มาที่หน้า floor level 1เหมือนเดิมเลยครับเหมือนกันเลยกับค้ำยันตัวแบบเหล็ก ใช้คำสั่งตัว architecture เลือก component แล้วก็เลือกค้ำยันไม้ ตัวค้ำยันไม้อยู่ไหนนะครับนี่ครับสองค้ำยัน กด space bar เพื่อทำการหมุน โอเค ดูรูปสามมิติครับผม ได้ขึ้นมาแล้ว ระดับเท่าไหร่นะครับตัด section ดู section ที่สำคัญนะครับ ถ้าเราใช้ section ชินเนี่ย จะช่วยให้งานเราง่ายขึ้น ต้องคลิกถึงตัว ท้องของไม้แบบ คลิกตัวค้ำยันนะครับแล้วก็ปรับเป็นตัว floor level 1 2.975 นี่พอดีเลยนะครับที่เหลือก็ add ไปว่าจะเอา add เท่าไหร่นะครับ ก็ copy ไปก็ได้อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับถ้าจะเอาระยะตามจริงเนี่ย เราก็ใช้คำสั่งกรอกค่าเอานะครับ โอเค ตัวรัดนะครับตัวรัดเป็นไม้หน้าสามไม้หน้าสามเนี่ยก็ใช้คำสั่งตัว structure beam เช่นเดิมแล้วก็เลือก ไม้หน้าสามเข้ามา เป็นนิ้วครึ่งคูณ3นิ้วนะครับ ตัดมา ผมต้องตัดผ่าช่วงนี้นะครับแล้วก็ ดูรูปสามมิติก่อนนะครับแล้วก็หมุนไม้ขึ้นมา รูปด้าน back นะครับด้าน back คลิกไม้ใช้คำสั่ง rotate นะครับ กด copy copy ขึ้นไป 90 องศา โอเค delete ขึ้นไป จากนั้นก็หดยืดหดนะครับ ตรงนี้ก็ได้ ยืดหดมา จุดกลมๆนะครับ เวลาเรายืดหดทุกครั้งต้องควรจะเลือกที่จุดกลมๆดูรูป3มิตินะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง align modify เลือก align คลิก surface ของไม้แบบ คลิก surface ไม้หน้า3ใช้คำสั่ง trim extend นะครับ คลิก surface คลิกไม้หน้า3อันนี้ก็คลิก surface ด้านล่าง คลิกไม้หน้า3นี่นะครับ ที่เหลือก็ copy ไป add เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ สมมติแล้วกัน จุดห้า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  ห้าจุดห้าโอเค ที่เหลือเราก็ไปไล่สร้างนะครับ วิธีการสร้างก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่ พื้นที่ของชิ้นงานนะครับ ว่าอาคารของเราขนาดใหญ่ก็อาจจะใช้พละกำลังค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ มูลค่างานของเรานะครับ รับมาเท่าไหร่ก็คุ้มค่าที่ทำตัวไม้แบบหรือเปล่า ส่วนมากงานที่ผมทำจะเป็นงานที่ทำแบบ turnkey นะครับ ก็คืองานรับเหมาด้วย เราถึงจะมานั่งทำตัวโมเดลไม้แบบ เดี๋ยวผมขอเปิดตัวอย่างงานให้ดูนะครับ ตัวอย่างงานจะเป็นงานตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ผมก็แยกไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ FW เป็นไฟล์ไม้แบบต่างหากเลย แล้วก็ลิงก์ไฟล์ ตัวงานโครงสร้างเข้ามานะครับ ผมก็ไล่ทำทุกอย่างนะครับ โอเค ต่ออีกนิดนึงนะครับ พอเวลาเราสร้างตัวไม้แบบเสร็จแล้วเนี่ย ไม้แบบมันจะอยู่ในหมวด generic model นะครับ วิธีการถอดปริมาณไม้แบบออกมา เราก็คลิกขวาที่ schedule คลิก new schedule quantity นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ตัว generic model กดโอเค แล้วก็เลือกตัว family type เข้ามา ไม้แบบเลือกเป็นเขาเข้ามาเลยนะครับ เขาเข้ามาเลย โอเค ได้แล้วกดโอเคนะครับ จากนั้นก็ทำการรวมนะครับ รวมก็คลิก sorting grouping กด edit เข้าไป เลือก sorting by family and type กดล็อกตรง item every instance ได้แล้วกดโอเคนะครับ มันก็จะหา ปริมาณงานให้เรานะครับ เสาค้ำยันมีทั้งหมด 8 ต้นนะครับค้ำยัน 8 ต้น ตัว UH ก็ 8 เช่นเดียวกัน ตัวเสา ค้ำยันเสาแบบเหล็กนะครับ ก็มีอยู่ 2 ก็ถูกต้องนะครับ ตัวแบบเหล็ก ก็ต้องมี 2 นะครับ ตัวแบบเหล็กมี 4 นะครับ ถูกต้องแล้วเพราะมี 2 ต้น ที่เหลือเราก็ลองไปไล่เช็คดูนะครับ ว่ามันถอดปริมาณงานออกมาได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการสร้างตัวโมเดลแม่แบบก็ประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อตัว template ได้นะครับ template ก็จะมีตัวชุดแม่แบบอยู่ หรือว่าจะสั่งซื้อตัว ชุดแม่แบบแยกก็ได้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ